และนี่ก็คือ GPNVG18 Paranoma for Airsoft รุ่นที่สองที่ทางร้านเราผลิตออกมาแต่ปิด อ้าว ปิดแล้วจะมาทำคลิปรีวิวทำมะเขืออะไรครัช ที่มาทำคลิปในวันนี้เพราะว่าแฟนเพจแอดขอไว้นะครับให้รีวิวไว้สั้นๆย้ำตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ทำรุ่นที่หนึ่งแต่ก็ไม่ได้ทำ วันนี้เลิกงามยามดีนะครับหลังจากที่ได้จัดส่งกล้องลูกค้า วี ไอ พี ของแอดไปก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันต้องบอกก่อนเลยว่ารุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองนั้นแอดได้ผลิตออกมานั้นไม่ได้เต็มร้อยนะครับผมแต่ทุกๆท่านก็สนับสนุนอันนี้แอดต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า GPNVG18 ไอแว่นที่ทุกคนใฝ่ฝันกันหลายคนและอยากครอบครองยิ่งกว่า Apple Vision Pro อีกอ้าวกูบัฟเขาซะงั้น ถ้าใครยังจำไม่ผิด Zero Dark Thirty ยุทธการถล่มบิลาดินไอฉากที่หลายคนตาตึงกับทีมซิกบุกถล่มลังพี่บินถึงเตียงพี่แกเลยไอแว่นนี่แหละที่ยังตามหลอกหลอนในใจหลายคนว่าชาตินี้กูต้องขอมีสักอันเว้ยแม้ว่าราคาเหยียบเป็นล้านชิบหายขายบ้านขายรถขายไตกันเลยทีเดียวนะเออ ด้วยระบบเป็นดิจิตอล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  ที่เรียงต่อกันจึงทำให้มองง่ายไม่ปวดตาเปิดโลกไปอีกแบบนี่แค่กล้อง custom ที่ทางร้านแอดผลิตนะครับถ้าเจอของจริง feel มันจะดีขนาดไหน ซึ่งระบบทีมงานของเราได้พัฒนาคาดว่าอีกแค่ สองถึงสาม ปีเราจะเปิดกันให้จับจองอีกนะจ๊ะอดใจรอไว้เถอะ การใช้งานง่ายๆเพียงแค่กดปุ่มมหัศจรรย์กล้องก็จะเปิดการทำงานแต่ระบบ ไอ อาร์ ยังไม่ได้อัดให้เต็มร้อยแบบตัดอัตโนมัติยังคงต้องใช้ไฟฉาย ไอ อาร์ หรือเซนเซอร์ชี้เป้าใช้งานไปพร้อมๆกันระยะเวลาการใช้งาน สองถึงสาม ชั่วโมงเพียงแค่นี้ก็พอสำหรับสายสะสมและใช้เดินในสวนส่องกบส่องปลานะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ได้ป้ายยาได้ไม่เยอะเพราะปิดไปแล้วแล้วเจอกันอีก สองถึงสาม ปีหน้านะบอกทำไมว่าทิ้งท้ายสายสะสมทักปรึกษาก่อนได้และขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่สนับสนุนสองรุ่นที่แอดได้เปิดจองแม้ว่ารอกันข้ามปีแอดก็คงโดนด่ามีดามารดากันเลยทีเดียว โอเคคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจยิ้มแห้งๆของแอดอีกต่อไป ขอบพระคุณมากเลยครับ
อย่าลืมกดติดตาม Monkey Ghost ด้วยนะคะ
Don't forget to click and follow Monkey Ghost.